การเขียน ดรีมบอร์ด และการติดภาพอะทุกคน คนที่ไม่เข้าใจอะจะคิดว่าทำไปงั้นๆคุณคุณจะบอกให้สมมุติว่าคนร้อยคนอะทำ ดรีมบอร์ด เหมือนกันเลยติดเหมือนกันอยากได้เหมือนกันทำเหมือนกันแต่แต่ผลลัพธ์ต่างกันนะ ทุกคนรู้ไหมว่าการเขียน ดรีมบอร์ด อะไม่ใช่ทุกคนจะได้ แต่จริงๆแล้วตามหลักสูตรเลยถ้าทำตามกฎกติกาได้ทุกคน ฟังให้ดี การที่ เราอะไปเขียน ดรีมบอร์ด อะ เขียนเหมือนกันอยากได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยทำไมทำไมเวลาได้ผลตอบรับไม่เหมือนกันมันมีวิธีการนะ ซึ่งวิธีการนี้มันเป็นความละเอียดอ่อนทางจิตทุกคน มันเป็นเรื่องของจิต คนที่รู้คือคนที่ไปเรียนเยอะๆหรือคนที่รู้คือคนที่ได้อยู่กับคนที่มีพลังงานที่เขาเรียนแล้วเขาเข้าใจ แล้วเขาถ่ายทอดแบบ ให้เข้าใจได้แบบเนี้ย ครูบอกแล้วนะ ถ้าหนึ่งปีเนี่ย มันก็จะแบบได้บ้างไม่ได้บ้างก็รกกร่อยก็รกกร่อยแต่ถ้าเกิดว่าห้าปี ได้เห็นผลลัพธ์ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าสิบปีได้แน่นอนแต่ต้องมันจะมีเทคนิคอ่ะมันจะมีเทคนิควิธีการอ่ะทุกคนแบบมันจะมีเทคนิควิธีการนะคะว่าทำยังไงจะได้เร็วทำยังไงจะได้ฮะแล้วมันก็จะมีข้อห้ามด้วยห้ามกดดัน ห้ามกดดัน ถ้ารู้สึกว่ากดดันไม่เห็นได้สักทีวะนั่นคือ cancel นะคะอันนี้คือเรื่องจริงนะอันนี้มาจากฝรั่ง มาจากหลักสูตรของต่างประเทศเลยเป็นหลักสูตรที่แบบ คนไทยไม่ได้ตั้งขึ้นเอง <coughs> คนไทยไม่ได้ตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นเองนะคะ เป็นหลักสูตรที่ฝรั่งอะค่ะเขาทำกันมาแล้วเห็นผลมหาศาลเขาจึงทำเป็นหลักสูตรขึ้นมาแล้วคนไทยไปเรียนแล้วคนไทยก็เอาหลักสูตรนี้มาสอน ทีนี้เวลาการเขียนครูจะบอกแบบนี้ เวลาเราเขียนนี่เป็นเทคนิคเลยนะเป็นเทคนิคเลยนะแล้วเราจะได้ทุกอย่างเลยทุกคน เวลาเราเขียนเราจัดลำดับความสำคัญที่เราอยากได้ก่อนเหมือนที่ครูสอนคุณวันนั้นนะคะว่าลำดับการอยากได้ของเราสิ่งแรกคือเงิน สิ่งที่สองคือสุขภาพนะคะทุกคนลองไปไล่ดูจำได้ไหมครูให้ไปห้าข้อครูอยากจะบอกเทคนิคนะใครที่เขียนอ่าดรีมบอร์ด ให้คุณน่ะเขียนแล้วเชื่อว่ามันเป็นไปได้ สิ่งที่เราเขียนน่ะหรือรูปที่เราติดไปอ่ะเราต้องถามใจเราก่อนว่าเราเขียนแล้วเราฟินกับมันหรือเปล่าหรือว่างั้นๆ ก็เห็นเขาติด ครูสอนก็เลยทำ เพื่อนทำได้ก็ลองอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเราเหมือนปฏิเสธอะค่ะถ้าไม่ติดถ้าไม่ฟินไม่อินไม่ได้นะไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกฟินเพราะฉะนั้น อย่าบอกว่าเป็นไปไม่ได้ คุณอย่าบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะคะคุณอย่าบอกว่า โอ๊ย ฉันฉันไม่คู่ควรหรอกโอ๊ยมันจะเป็นไปได้ยังไงมันฟุกหรอกอะไรเงี้ยห้ามใช้นะกฎของ เอ็น แอล พี คือห้าม cancel กฎของเขาเลยห้าม cancel นะคะ เชื่อให้มากพอนะ เชื่อให้มากพอแล้วก็ เกิดเมื่อไหร่เมื่อนั้นยังไม่เกิดไม่ต้องท้อใจเพราะ พลังความเชื่อของเราอ่ะมันจะไปถึงหนึ่งปีห้าปีหรือสิบปีอันนี้ครูก็บอกไม่ได้มันอยู่ที่พลังของแต่ละคนนะคะที่ที่ฝึกกันมานะคะอย่างครูเนี่ยสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ฝึก เอ็น แอล พี ทุกวันฝึกขอบคุณฝึกยิ้มฝึกทุกวันมันทำให้ครูได้เร็วมันทำให้ครูได้ทุกอย่างที่ปรารถนาเร็วเพราะว่าจิตครูมันไม่ฟุ้งหมายความว่ามันไม่อยากจนโอเวอร์มันไม่ไปอิจฉาใครมันไม่ได้รู้สึกว่าฉันมีมากกว่าใครแล้วฉันจะต้องแบบอยู่เหนือใครอะไรแบบนี้มันไม่มีอ่ะมันคือความว่างมันคือความแบบเบามันคือความแบบ ไม่ได้รู้สึกอะไรกับใครอ่ะเออรู้สึกแค่ว่าเฮ้ยมันมีได้จริงนี่หว่าเฮ้ยมันไม่เดือดร้อนเลยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันมาได้จริงนี่หว่าอย่างเงี้ยนะคะทุกคนคุณลองดูมันไม่มีใครได้โดยปราศจากการฝึกหรอกก็เหมือนที่ครูอ่ะจะบอกคุณว่าสมมุติ คุณอยากสร้างบ้านคุณมีเงินคุณมีงบ ถ้าเราแค่อยากมันอะแล้วเราไม่ลงมือสร้างมันก็ไม่ได้เข้าใจใช่ไหมคะเหมือนกันเราไปติดกระดาน ดรีมบอร์ด เราไปดูมันฟินกับมันทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเราก็ลงมือทำทำงาน นู่นนี่นั่นให้มีความสุขแล้ววันหนึ่งมันจะบังเกิดทุกคนมันไม่ต้องไปนั่งโฟกัสจนเครียดน่ะเข้าใจเนาะ moment ที่แบบว่าเวลามันจะเกิดก็คือมันเกิดจากการปฏิบัติของเราทั้งหมดนะคะแล้วเดี๋ยวมันมาเองมันอาจจะมาในรูปแบบให้คุณถูกหวยมันอาจจะมาเป็นรูปแบบให้คุณน่ะถูกมหาเศรษฐีรับไปเป็นลูกบุญธรรมหรืออยู่ๆพ่อแม่คุณคุณอาจจะมองว่าพ่อพ่อแม่คุณทำไมแบบว่าไม่รวยเหมือนคนอื่นปรากฏว่าทรัพย์สมบัติที่ท่านทิ้งไว้ให้คุณกลับกลายมาเป็นมูลค่าหลักร้อยล้าน